โหมดนี้ครับโหมด Speech นะครับโหมด Speech เนี่ยก็คือไว้สำหรับงานพูดงานบรรยายนะครับใช้บันทึกเสียงพูดหรือว่าทำพอดแคสต์นะครับก็ใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Audiocity นะครับ สวัสดีครับผมนัท Audiocity นะครับวันนี้ครับผมอยู่กับสินค้าแบรนด์ SHURE นะครับซึ่งวันนี้ครับเป็นไมโครโฟนบันทึกเสียงนะครับรุ่นนี้ก็จะมีชื่อว่า MV51 ครับรุ่นนี้ครับเป็นไมค์ Condenser แบบ USB นะครับเสียบสายเข้ากับคอมพิวเตอร์ก็ใช้งานได้เลยนะครับไมค์ประเภทนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าใช้งานง่ายนะครับอุปกรณ์ในกล่องที่เราจะได้นะครับก็จะมีตัวไมค์นะครับ MV51 นะครับมีตัวแปลงที่ไว้เสียบกับขาตั้งนะครับแล้วก็อันนี้ครับเป็นสาย USB นะครับสุดท้ายก็จะเป็นสาย Lightning ครับสาย Lightning นี่ก็คือไว้เสียบเชื่อมต่อบันทึกเสียงกับ iPhone หรือ iPad ได้ครับสำหรับ Android ก็ใช้ได้เหมือนกันครับแต่ว่าไปหาสายเอาเองนะครับตัวไมค์ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับเป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับรูปทรงจะแบบคลาสสิกย้อนยุคหน่อยนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นโหมดการใช้งานนะครับปรับได้ 5 โหมด ด้านหลังครับเป็นขาตั้งนะครับคือไมค์ตัวนี้สามารถตั้งกับโต๊ะได้เลยนะครับหรือว่าจะใช้กับขาตั้งพื้นทั่วๆไปก็ได้ครับโดยหมุนตรงนี้ออกนะครับหมุนออกมาแล้วก็นำตรงนี้ครับไปเสียบกับขาตั้งได้เลยนะครับก็จะใช้งานแบบยืนก็ได้หรือว่านั่งตั้งกับโต๊ะก็ได้นะครับก่อนที่จะไปถึงโหมดการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาฟังสเปคกันสักนิดนึงนะครับก็ไมค์ตัวนี้ครับเป็นรูปแบบของ Condenser นะครับการรับเสียงเนี่ยจะเป็นแบบ Cardioid นะครับก็คือรับจากด้านหน้านะครับตอบสนองย่านความถี่นะครับอยู่ที่ 20 Hz ถึง 20 kHz นะครับความละเอียดของการบันทึกเสียงนะครับจะอยู่ที่ 24 bit 48 kHz นะครับแล้วก็ maximum SPL นะครับจะอยู่ที่ 130 dB ครับเมื่อเสียบสาย USB นะครับก็จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโหมดการใช้งานกันเลยนะครับปุ่มแรกครับก็จะเป็นปุ่ม mute ไมค์นะครับเวลาเรากดลงไปนะครับไฟก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับอันนี้คือการ mute ไมค์ไว้นะครับด้านนี้ก็จะเป็น headphone นะครับหรือหูฟังนั่นเองนะครับไว้เสียบหูฟังมอนิเตอร์ได้ครับฟังเสียงของเราเวลาเราอัดนะครับถ้าเรายังไม่ได้กดปุ่มอะไรเลยเนี่ยจะเป็นการปรับ volume ความดังของตัวไมค์ครับก็คือเราใช้นิ้วสไลด์เพื่อเพิ่มหรือลดความดังของไมค์นะครับถ้าเราจะปรับความดังของมอนิเตอร์เนี่ยเราก็กดที่หูฟังมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับไฟจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับแล้วก็สามารถปรับ volume ความดังได้เลยครับตามความต้องการเลยนะครับมาถึงโหมดการใช้งานนะครับเวลาเราเลือกโหมดเนี่ยเพียงแค่เราสัมผัสลงไปตรงปุ่มโหมดนะครับโหมดการใช้งานก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับโดยโหมดแรกครับเริ่มจากด้านล่างแล้วกันนะครับเป็นโหมด flat ครับจะเป็นเส้นตรงนะครับ flat ก็คือเสียงปกติของเราเลยนะครับไม่มีการปรุงแต่งนะครับเมื่อกดปุ่มโหมดถัดไปนะครับไฟก็จะไปอยู่ที่โหมดนี้ครับโหมด speech นะครับโหมด speech เนี่ยก็คือไว้สำหรับงานพูดงานบรรยายนะครับใช้บันทึกเสียงพูดหรือว่าทำพอดแคสต์นะครับก็ใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับโหมดถัดไปนี่ก็คือโหมด Singing ครับหรือโหมดร้องเพลงนั่นเองครับก็ไว้สำหรับบันทึกเสียงร้องเพลงเลยนะครับโหมดนี้ถัดไปครับก็จะเป็นโหมด Acoustic นะครับโหมด Acoustic นี่ก็คือไว้บันทึกเสียงเครื่องดนตรีที่เป็นอะคูสติกต่างๆได้นะครับเช่นกีตาร์โปร่งนะครับโหมดสุดท้ายครับก็จะเป็นโหมด Loud นะครับก็คือจะไว้บันทึกเสียงที่ดังมากๆอย่างเช่นบันทึกเสียงวงดนตรีนะครับหรือว่าโหมดนี้ครับก็สามารถใช้จ่อตู้แอมเครื่องดนตรีได้เหมือนกันนะครับก็ใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับโอเคครับเรื่องโหมดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับผมจะลองเสียงไมค์ตัวนี้ให้ได้ฟังครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
Body help me make things better. Your tears don't fall, they crash around me. Her conscience call the guilty to come home. Your tears don't fall.
ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเสียงของไมค์ SHURE MV51 ตัวนี้นะครับผมคิดว่าเสียงคงจะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมได้ที่ร้าน Audiocity นะครับสาขา CGC ครับหรือคลิกเข้ามาชมได้ที่เว็บไซต์ audiocity.co.th ครับถ้าหากสนใจจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถสแกน QR code ที่อยู่ด้านหน้าจอได้เลยนะครับใครที่ถูกใจคลิปนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ